เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพนะครับ ด้วยกาแฟเพื่อสุขภาพ BlazoCoffee 29 in 1 เป็นกาแฟที่ดูแลสุขภาพเรื่องใครที่มีปัญหาเรื่องของสายตาพร่ามัวมองไม่ชัด แสบตาคันตาแพ้แสงเมื่อเราเล่นโทรศัพท์นานๆนะครับ หรือว่าการปวดข้อเข่าต่างๆ เบาหวานความดันก็ทานได้ใจไม่สั่น น้ำตาล 0% ครับ แล้วก็ไม่มีไขมันด้วยตรงนี้นะครับ ไม่มีไขมัน แล้วก็คอเลสเตอรอล น้ำตาล 0% นี่คือข้อดีเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย BlazoCoffee 29 in 1 เนี่ยเป็นสูตรเจด้วยนะครับ แล้วก็มีฮาลาลด้วยเรามาชิมดูนะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ฉีกซองง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนนะครับ ฉีกตรงนี้ครับก็เทเลยใส่น้ำร้อนนะครับครับเทไปเลยนะครับ เมื่อเราเทเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้กลิ่นนะครับ โอ้ หอมมากๆเลยนะครับแป๊บเดียวนะครับละลายด้วยตัวเองเร็วมากเลยเห็นไหมครับ เห็นฟองนวลๆไหมครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับเราไม่มีน้ำตาลนะครับ เราใช้หญ้าหวานแทนส่วนครีมเทียมก็เป็นน้ำมันรำข้าว ฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานความดันก็ทานได้ทานแล้วใจไม่สั่นเราเป็นอาราบิก้าแท้นะครับจากสเปนเลยตรงนี้นะครับ และที่สำคัญที่สุดเรามีอย.รับรองความปลอดภัยได้นะครับ เรามาลองชิมดูนะครับ เรื่องของรสชาติก่อนนะครับหอมกลุ่มกลมกล่อมนะครับ ต้องบอกว่าลงตัวสำหรับคอกาแฟนะครับ ต้องลองชิมดูนะครับเห็นไหมครับให้ทุกคนดูก่อนนะครับ โอ้ย สุดยอดมากเลยครับกลิ่นตรงนี้นะครับ แค่ชงยังไม่ได้ดื่มนะครับ ก็หอมกลิ่นฟุ้งแล้วนะครับเอาชิมดู รสชาตินี่หอมมากเลยนะครับกลิ่นก็คือพอเราไปแตะไปที่ลิ้นนะครับ ก็จะได้รับรสชาติเลย นะครับกลมกล่อมที่ลิ้นเรานะครับ แล้วก็จะมีความหอมขึ้นมาที่จมูกเราเลยนะครับตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเหมาะกับคอกาแฟทุกท่านเลยนะครับ ที่สำหรับ ดูแลเรื่องของสุขภาพ แต่ต้องบอกว่าทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องของสายตาพร่ามัวมองไม่ชัดแสบตาคันตาแพ้แสงเล่นโทรศัพท์นะครับไขข้อความดันเบาหวานเนี่ยทานได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับใจไม่สั่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญน้ำตาล 0% นะครับน้ำตาล 0% แล้วก็มี ทั้งเจแล้วก็ฮาลาลด้วยนะครับทักแชทด่วนเลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดครับ